สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็มาถึงช่วงแนะนำ build ของตัวละครนะครับ แล้วก็เป็นคิวของ Ash Warrior ผมบอกก่อนเลยนะฮะว่า build เนี้ยนะครับเร้าใจตื่นเต้นนะครับ รุนแรงแข็งแกร่งนะฮะ หลายคอนเซปต์เหลือเกินนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Ash Warrior นะครับมีค่า status ติดตัวตามนี้เลยนะฮะ Defense นะครับ4นะฮะ Melee Weapon เนี่ยนะครับสูงสุดที่ 5 เลยนะ แต่ Rank Weapon นะครับแค่ 1 นะครับ แล้วก็ Team Assistant นะครับก็ 2 นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่สกิลพื้นฐานกันสักเล็กน้อยนะครับ สกิลพื้นฐานสกิลกดใช้ครับ Ash เนี่ยนะครับเมื่อกดใช้สกิลนี้นะฮะจะดื่ม potion นะครับ จะดื่มยานะครับ ดื่มยาคึกคักอะไรก็ว่าไปนะ <laughs> เพิ่ม damage นะครับ 30% นะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ damage ที่ได้รับอีก 50% นะครับ restore เลือดนะครับฟื้นเลือดอีก 250 นะครับ แล้วก็ fear นะครับ ลด fear อีก 30 หน่วยนะครับ ซึ่งเป็นสกิลกดใช้ที่ค่อนข้าง OP เลยนะ คือไฮโซมากนะครับ คือใช้ปุ๊บนี่บวกได้อย่างเดียวเลยฮะยืนชนยืนบวกได้อย่างเดียวเลยนะเป็นสกิลอีกสกิลหนึ่งที่ถามว่าขี้โกงไหมคงว่าคิดว่าขี้โกงนะครับ โอเค ต่อไปครับสกิลนี้นะครับ เมื่อ Ash มีเกจ barrier นะครับ เกจพลังป้องกันเนี่ยนะครับ พลังป้องกันเนี่ย ถ้าเกจหมดนะครับ Ash จะระเบิดเกราะมันจะระเบิดนะครับ ระเบิดปั้งเนี่ยสร้างความเสียหาย 200 damage นะครับ เป็น AOE นะ อันนี้ก็สุดยอดมากๆนะครับอันแรกก็โกงแล้วนะ อันที่ 2 ก็โอเค โกงหนักขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาอันที่ 3 นะครับ เมื่อ Ash นะครับใช้ท่า finisher นะครับ สังหารศัตรูได้นะ ย้ำว่าสังหารศัตรูได้นะ สมมุติว่าโอเคเราเลี้ยงตีตีเลี้ยงนะครับ ตีตีปุ๊บมันใกล้ตายแล้วกด finisher นะครับถ้าสังหารศัตรูได้นะครับ เราจะได้ เกจโล่นะครับ กลับมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะครับมันก็เลยเกิดวิธีการเล่นแนวใหม่นะครับ คือพอเราใช้เกจโล่หมดปุ๊บมันจะระเบิดปั้งนะครับเราก็ทำเก็บเกจโล่ขึ้นมาใหม่อีก แล้วค่อยมาระเบิดอีกปั้งนะครับ อันนี้เป็น combo ที่ค่อนข้างโหดเลยนะ ต้องพูดอย่างนี้ว่าโหดมากๆนะครับ อันเนี้ยแล้วระเบิดไม่ใช่น้อยๆนะ200 หน่วยผมว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วใครโดนนี่ดุ้งหมดเลยนะฮะยิ่งตัวธรรมดานะครับ ยิ่งเป็นแบบ poverty อะไรเงี้ยโอ้โหทีเดียวอาจจะตายได้เลยนะ ถ้าโดนระเบิดรอบตัวนะครับ เหมาะกับวงไฟที่ ศัตรูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้ความสะใจแหละแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อีกสกิลสุดท้ายนะครับที่เลเวล 25 นะครับ Chainsaw Master นะครับ เป็นไม่ต้องอาจจะไม่ต้องพูดเยอะนะ เพราะว่ายิ่งถือเลื่อยไฟฟ้านะครับ Ash ก็จะ overpower ขึ้นมานะครับ ก็คือมีการโจมตีที่เร็วขึ้นนะครับเลือดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มี damage ต่อเกจ balance bar หรือการแยกส่วนนะครับ ทีนี้เราไปดู perk นะครับ perk อันนี้นะครับ เพิ่ม damage การโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ สมมุติว่าเราตีทั้งหมด 3 hit ใช่ไหม1 2 3 skill ไอ hit สุดท้ายเนี่ยนะครับ จะแรงขึ้นอีก 50%นะ ไม่เกี่ยวกับท่า finisher นะ บางคนก็ชอบเข้าใจผิดนะครับ ว่าอันนี้คือการ เพิ่มค่าโจมตีของท่า finisher นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเพิ่มค่าโจมตีของการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ เท่ากับว่า Ash นะครับ ถ้าถือ chainsaw แล้วนะ ก็เข้าไปลำเลยเข้าไปเต้นระบำ <laughs> ระบำด้วยไฟฟ้าได้เลยนะครับ ก็ถือว่าจัดว่ารุนแรงมากนะครับ และยิ่งมีระเบิดเกราะเนี่ย ผมยังไม่กล้าจะนึกภาพเลยนะครับ ว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม ต่อมา skill เพิ่ม damage นะครับ ให้กับการโจมตีระยะประชิดนะครับ ที่เลเวล4นะครับ เพิ่มอีก 15% นะครับคุณผู้ชม skill ต่อมานะครับ เพิ่ม damage ต่อการแยกส่วนนะ อีก 10%นะครับ อันนี้ผมอัพเป็นทางผ่านนะ แต่มีหลายท่านบอกว่าถ้าอัพนะครับยังไงผมฝากให้คุณผู้ชมไปลองดูนะ ถ้าอัพเต็มนะครับ หรือว่ามีค่า damage แยกส่วนเนี่ยเยอะนะครับ มันสามารถสังหารศัตรูในดาบเดียวได้เลยนะ ในการโจมตีครั้งเดียวได้เลยนะ แต่ผมอะลองอัพเต็มแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เคยเจอนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อหรือความจริงนะครับ ยังไงถ้าคุณผู้ชมสงสัยลองเพิ่มเติมได้นะเผื่อผมลองแล้วไม่เกิดประโยชน์นะครับ ตรงนี้อัพเป็นทางผ่านเฉยๆก็ได้นะครับโอเค เราไป skill ต่อมานะครับ ก็เพิ่มการโจมตีแยกส่วนนะครับ ต่อ อาวุธที่มีความคมนะครับ ก็คือต่อเป็น advance ต่อจาก skill แรกนี่แหละ skill เนี้ยนะครับ เป็น skill ต่อมานะครับ ก็เพิ่มไปให้อีกครับ 30% นะครับ โอเค เพิ่ม damage ในการโจมตีระยะใกล้นะครับ นี่อันนี้ก็จะทำให้รุนแรงตีแรงนะครับทำให้ Ash Warrior ของเรานะครับ ถือเลื่อยไฟฟ้านะครับ ตีแรงขึ้นไปอีกนะฮะอีกขั้นหนึ่งนะครับ ไปกับ skill ต่อมาครับนี่เพิ่ม damage ต่อเกจ balance bar นะครับก็ทำให้เลือดสีขาวนะครับของผีลดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นบอสก็จะ stun เนาะ หรือว่าเป็นตัวอื่นก็สามารถกด finisher ได้นะฮะ ต่อมานะครับ reduce damage นะครับ ลด damage ที่ได้รับนะครับ ที่ level 3เนี่ยลด 10%เลยนะ เนี่ยก็จะทำให้แอดนะครับ มีความอึดถึกทนมากขึ้นนะครับทนต่อการโจมตีมากขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมาอีกนิดนึงครับ เพิ่ม damage 15%นะครับ ที่เลเวล3นะครับ ถ้ามีเลือดมากกว่า 95%นะครับ ถ้าเวลแรกก็ 100%เนาะ คือเลือดเต็มมาแหละตีแรงเอาง่ายๆ skill เนี้ยนะครับ เลือดเต็มตีแรงนะครับ อันนี้เลือดเกือบเต็มนะครับ ที่เลเวล3เนี่ยเลือดเกือบเต็มนะครับ 95%ตีแรงขึ้นอีก 15%นะครับ ส่งเสริมให้แอดเนี่ยทำ damage ได้โหดโหดมากๆนะครับ กว่าเดิมไปอีกนะฮะ ต่อมานะครับ เพิ่ม damage ต่อเกจ balance bar นะครับ ด้วยการโจมตี heavy heavy attack นะครับ โจมตีแรงตีหนักเนี่ยแหละฮะ เพิ่มอีก 5%อันนี้ผมอัพเป็นแค่ทางผ่านนะ เพราะปกติเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับโจมตีหนักกับ Ash Warrior นะฮะ ต่อมานะครับ เพิ่ม damage นะครับ ให้กับอาวุธระยะประชิดแบบมือเดียวนะครับ เลื่อยไฟฟ้าครับ มือเดียวอยู่แล้วครับ ไม่ได้ถือ 2 มือนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าอัพ skill เนี้ยที่เลเวล3เนี่ย มันก็ตีแรงขึ้นอีก 15%นะครับ ข้อดีของ build นี้นะครับก็คือตีแรงนะครับ มีความอึดอึดด้วย skill passive นะครับ แล้วก็อึดด้วยน้ำยาอีกนะฮะ และยังมี shield ที่สามารถ refresh ได้ด้วยการโจมตี finisher นะครับ ก็คือโจมตีให้ตายเราก็จะได้เกจ shield bar มานะครับ shield bar มา shield ระเบิดสร้างใหม่นะครับ กินยาเข้าไปอีกนะครับ สร้าง shield เข้ามาแล้ว shield ระเบิดอีกนะครับ ก็คือ มันแทบจะพูดได้ว่ามันแทบจะอมตะเลยก็ว่าได้นะ คือเลือดแต่มันจะไม่ลดเลยนะครับ ลดน้อยมากๆนะครับ สอดคล้องกับ skill ที่ผมอัพก็คือ skill เนี้ยนะครับ Fighting Chaff เนี่ยนะครับทำให้เราทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่เกราะระเบิดก็ดีนะครับ หรือจากการโจมตีก็ดีนะ และยิ่งเราโจมตีใช้จำนวนครั้งในการโจมตีมากนะครับในท่า finish เนี่ยเราก็ตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ มันทำให้เราอยู่ในวงไฟได้นานมากๆนะครับ หรือเราสามารถใส่เดี่ยวกับตัวแดงนะ ตัวที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเข้ามาสิงอย่างเงี้ยได้นานมากๆนะครับโดยเทคนิคที่ผมบอกนะก็คือ โอเคเรากด finish กับตัวเล็กใช่ไหมเก็บ shield มา แล้วเราก็ตีนะครับ อยู่กันหลาย ๆ ตัวเราเก็บ finish ได้เก็บ finish ได้เยอะๆนะครับก็ให้ shield ระเบิด shield ระเบิดไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยนะฮะทำให้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่เก่งเลยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างนะครับ คือต้องบอกว่าเก่งมากๆเลยนะ ยืนได้นะครับ ตีได้นะครับ ไปได้ทั่วเลยนะครับหรือแยกดันก็ได้นะครับ แยกเก็บแผนที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้เลยนะ แต่บิวเนี้ยนะครับก็เน้นทางด้านนี้เป็นหลักนะครับคุณผู้ชม ข้อเสียกับแนวทางการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในช่วงต่อไปเลยครับ ข้อเสียของ Ash Warrior ครับ stamina น้อยนะครับ เวลาเกจเต็ม 1 ครั้งเนี่ยนะครับ สามารถ dash หลบได้ครั้งหนึ่งถึง 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ เท่ากับว่าตัวนี้นะครับโอเคเราได้ความอึดถึกทนนั่นแหละ แต่ขาดความพลิ้วนะครับ หลบหลีกยากนะครับ คือถ้าโดนบอสไล่กวดเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ทางที่ดีถ้าเป็นการแก้นะก็คือเปิด skill นะครับ เปิด ulti กินน้ำยาเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เดี่ยวเลยครับ ฟันอย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง dash นะครับ เพราะว่ายิ่ง dash นะครับ มันก็ยิ่งทำให้ Ash เหนื่อยง่ายนะครับ แล้ววิ่งหนีไม่ได้ด้วยนะ แนะนำแนวทางการเล่นครับ หลักๆ แล้วหน้าที่หลักของ Ash Warrior นะครับ ก็คือปกป้องsupport นะครับ หรือว่าปกป้องHunter ชนให้ทีมนะครับ แล้วก็สร้าง damage ระยะประชิดให้กับทีมนะครับ หรือเหมือนเราถ่วงเวลาให้ Hunter ยิงอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าช่วยให้ support เนี่ยสามารถหนีรอดจากการตามล่าของบอสได้นะครับ ผมว่ามองว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยอึดในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตีแรงมากๆนะครับ ประกอบกับบิวที่เราบิวมานะครับ คือทำให้เราได้ตีได้แรงมากๆนะครับ สามารถเคลียร์ผีได้เป็นหมู่คณะนะครับ โดยการใช้เลื่อยนะครับ แล้วเข้าไปเต้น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 ท่าเลื่อยนะครับ ฟันเข้าไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเต้นเพลินนะครับ ก็อย่าลืมกด finish เพื่อที่จะดึงเกราะเข้ามาเป็นเกราะระเบิดด้วยนะครับ จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ ในการเล่นแต่ละครั้งนะครับ หรือจะแยกฟาร์ม ถ้าแยกฟาร์มก็ดีครับ เพราะว่าแอดสามารถดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ สามารถแยกออกไปเก็บแผนที่ให้เพื่อนอย่างเงี้ยหรือแยกฟาร์มเก็บของให้เพื่อนนี้ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนนะครับสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ทิ้งไปแล้วเพื่อนตายหมดนี่แย่นะโดนด่าตายเลยนะครับปวดหัวแย่เลยนะครับมาถึงอาวุธที่แนะนำก็เป็นขวานนะครับเลื่อยไฟฟ้านะครับยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ที่แนะนำเป็นอาวุธรองนะครับก็เป็นขวานทั้ง2มือหรือมือเดียวนะครับจะใช้งานได้ดีมากๆนะครับแต่ถ้าเน้นหาเจอก็คือใช้มือเดียวดีกว่านะครับเพราะว่าเราอัพ perk มาในสายมือเดียวนะยังไงใช้มือเดียวน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็จะได้ attack speed ที่ดีกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดในกรณีโอเคพี่หาไม่ได้จริงใช้อะไรดีนะครับใช้อะไรก็ได้ครับที่เป็นมือเดียวพูดอย่างนี้ดีกว่านะเผื่อหาไม่ได้จริงๆมันมีนะบางฉากที่มันไม่ได้จริงๆนะครับมันไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะส่วนปืนนะครับแนะนำให้เป็นปืนลูกซองนะครับปืนลูกซองหรือลูกโม่นะกรณีที่หาไม่ได้จริงๆนะครับจริงๆไม่ได้ใช้หรอก <laughs> โอเคงั้นจบคลิปไว้เท่านี้นะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยโอเคไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า